หืม เห็นไม่ได้เลย เห็น บนบนบน เห็นลูกหมูแล้วบ่น บ่นใส่เขา นี่ลูกหมูออกมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แมวสี่แสบ โฟกัสสตอรี่ สวัสดีทุกท่าน โน่น ดอลล่า นี่ นั่งอยู่ใกล้ๆแม่ แล้วมันก็บ่นงองแงงงองแงง บ่นงองแงงงองแงง เจ้าบ่นอะไร หืม ให้แม่บ่นคนเดียวก็พอแล้ว จะบ่นอะไรนักหนา หืม อ่า มานอนทับโทรศัพท์แม่อีก อยากเป็นคนสำคัญว่างั้นเส หืม อยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นคนสำคัญ ได้ได้ได้ จัดไป เป็นคนสำคัญ อืม อยากเป็นคนสำคัญ ฮัลโหล สวัสดี Good morning เจมี่ my friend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  Good morning You eat coffee หืม Coffee coffee เยอะ ไอ้แมวขี้เด้อ ไอ้แมวขี้เด้อ ไอ้แมวขี้บ่อน ดูดูดู มองมองลูกหมู นี่ อืม นี่น้องลูกหมูอยู่นี่ น้องลูกหมูอยู่นี้ ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ มันก็เลยบ่น เออ แงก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  แงกแงก มอง มองด้วยความริษยาไม่พอใจแม่ลูกหัวมัน ผมไม่ชอบ แม่ลูกหัวมันผมไม่ชอบ <laughs> ดูหน้าเขาสิ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อารมณ์ไม่ดีดูหน้าดิดูหน้า <laughs> มันไม่ชอบตัวนี้ นี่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  นี่ no like no like นะ ลูกหมู no like ลูกหมู <laughs> no like no like <laughs> เคซี่ เป็นเคซี่ เป็นเคซี่ ลูกหมู ดูนะ ลูกหมู ลูกหมู ดูหน้า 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 เฮ้ย ยิ้มหน่อย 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 อี เอ้ย น้องลูกหมู น้องลูกหมู ดูโดนกัด ดูหน้า เป็นแผล นี่นี่นี่ไอหมอนี่แหละ ไอหมอนี่แหละมันทำ นี่มันทำ อี กะล่า กะล่า เฮ้ย What's up man? เฮ้ย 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 เอาแม่เปิดประตูให้ก็ได้ โอ้ย ใครมาออกไว้เนี่ย ลดความอ้วนเหรอ กินแล้วก็อ้วกเนี่ย กินแล้วก็อ้วก แย่แย่ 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 อืม นอนเรียงกันเลย สองตัวนี้เขาชอบกัน แย่แย่ เปิดประตู เปิดประตู เออ เปิดประตูให้ เออ เปิดแล้ว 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 เออ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ดูนก ดูนก น้องลูกหมู ไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลย หืม ไม่สนใจเลย จิ้งจก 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 เห็นไหม จิ้งจก มองเห็นป่ะเนี่ย จิ้งจก จิ้งจก <laughs> จิ้งจก เออ ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่ นี่ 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 <laughs> เออ มันจัดการจิ้งจกเมื่อวาน เนี่ย จิ้งจก อืม อ่ะ อืม อ่ะ มองอะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะ หือ เอ้ย ตลกฝืดฝืด ไม่มีใครร่วมมือเล่นกับแม่เลย หือ ไม่มีใครเล่นกับแม่เลย น้องนัทเล่นกับแม่หน่อยสิ เล่นกับแม่หน่อย เล่นกับแม่หน่อย เอ๊ะ น้องนัท น้องนัทกันจ๋วยนี่ lady one lady one lady เอ้ย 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 <laughs> One lady ชีแมน ชีแมน แมน โอ้ ยก ยก อุ้ย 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 เจมี่ thank you นะ I go work แล้ว I go work now นะ อุ้ย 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 ฮึ I go work bye bye.